นำเสื้อกับเคป เวทเคปกับ
แม่เจ้าຊື່แนวใด
เพื่อนใหม่แล้ว
ບໍ່
มาทำจ็อกเกอร์จกใจกันเถอะ
ແມ່ຖามວ່າແມ່ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ?
แม่เจ้าชื่อแม่เพชร
ພໍ່ເດ?
พ่อเจ้าชื่อพ่อจิมมี่
ນ້ອງຊື່ແนວໃດ?
น้องเจ้าชื่อพีช
ເຈົ້າເດຊື່ຫຍັງເຈົ້າ?
เจ้าชื่อว่าพีช
ແມ່ເຖົ້າຊື່ແນວໃດແມ່ເຖົ້າ?
แม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่า
ແມ່ເຖົ້າຊື່ແມ່ເຖົ້າ. ຍ່າຫຍັງ ຍ່າຫຍັງ?
ย่าเจ้าชื่ออ้ายมังกร
ເອົ້າ ຍ່າວຽງ.
ย่าเวียง
ແມ່ເຖົ້າກູດ.
แม่เฒ่ากูด
ປ້າຊື່ແນວໃດປ້າຫະ?
ป้านิน
ປ້ານິນ ກັບປ້າຫຍັງອີກ?
ກັບป้าอ้ายมังกร
ເອົ້າ ລາວຊື່ແນວໃດປ້າແມ່ອ້າຍມັງກອນ?
ຊື່อ้ายมังกร